ก่อนที่เราจะเก็บเนี่ยอยากให้แบบเขาแห้งก่อนแล้วเราค่อยปิดฝาชั้นเนี้ยตัวเป็นตัวโฟมไว้ยึด ส่วนวิธีการปูจะค่อยๆถอดหัวเขาออกด้านบน ซึ่งเวลาที่เราจับส่วนข้างบนออก ระวังว่าสมมติอย่างผู้หญิงเนี่ยเขาจะมีตุ้มหูเขาจะมีมงเขาจะมีแบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ ระวังเขาจะหักระวังเขาจะหักต้องจับแบบบริเวณผมเนาะอย่าให้เขาหักปูจะค่อยๆเอาออกแบบนี้ เอาเขาวางไว้ก่อนแล้วเราจะค่อยๆเห็นไหมเราจะมีแรงที่จะจับด้านบนแบบนี้แล้วเขาจะเลื่อนออกมาได้ปึ๊บ อ้าวตัวนี้อาจจะยาวไป ยาวไปไหมยาวไปนิดนึงถ้ายาวไปแบบนี้กรณีแบบนี้ยาวไปแบบนี้สิ่งที่เราจะต้องทำคือเราจะต้องตัดด้านล่างออกเราตัดออกได้เลยนะซึ่งวิธีการตัดคือเราใช้คีมก็ได้คีมตัดออกถ้าใครมีคีมใหญ่ๆก็สามารถใช้งานได้เลยเนาะแต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้คีมเล็กนี่แหละแล้วเราก็ค่อยๆหักงอเอาทีละนิดทีละหน่อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่า ทำให้เขาเป็นแบบแหลมๆเอาไว้นิดหนึ่งเพื่อที่ว่าเราจะได้ยึดเขาแล้วก็เก็บอยู่อย่างนี้ นี่ถ้าเรายังไม่อยากกดเรา mark เขาไว้ก่อนค่ะ เรา mark เขาไว้แบบนี้แล้วเราใช้ไม้จิ้มนะทุกคนจิ้มมันลงไป นำร่องเขาไปก่อน นำร่องเขาไปก่อนเพราะว่าด้านบนมันเป็นกระดาษเนาะมันเป็นกระดาษห่อของขวัญแบบห่อเอาไว้เนาะเราก็จะยึดเขาเข้าไปแบบนี้นี่เห็นไหมพอเราได้แบบนี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะใส่หัวเขาลงไปซึ่งเวลาการใส่หัวอยากให้ใส่แล้วให้อยู่ผมตำแหน่งเดิมเขาจะมีรูอยู่แล้วเนาะเขาจะมีรูอยู่ที่หัวอยู่แล้วนะคะแล้วเราก็ค่อยๆใส่ลงไป หลังจากที่เราแบบนี้เสร็จปุ๊บทิ้งไว้ในห้องแอร์ให้เขาแบบว่า เซ็ตตัวอีกครั้งแข็งอีกครั้งก่อนที่เราจะปิดตัวอะคริลิกตัวนี้ นะพอเราแข็งแล้วปุ๊บเราก็ปิดตัวอะคริลิกตัวนี้ปุ๊บลงมา นี่แบบนี้เราก็เหมือนได้ของขวัญอีกชิ้นหนึ่งนะเอาไว้โชว์ในบ้านหรือว่าอะไรไว้แบบเป็นที่ระลึกด้วยว่าคนที่ให้เราเนี่ย ทำไมเขาให้แบบเราในชุดท่าทางนี้ทำไมเขาแบบเข้าใจในความเป็นเราขนาดนี้เนาะให้แบบ ไว้ให้นึกถึงด้วยนะคะส่วนตัวเค้กเราก็ตัดกินได้เลยนะคะด้านในอร่อยนะต้องตัดกินนะเพราะว่าปัญหานี้ที่ปูทำกล่องนี้ขึ้นมาเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า หลายๆคนที่กลับมาสั่งซ้ำอ่ะแล้วบอกว่าเค้กยังอยู่ในตู้เย็นอยู่เลยไม่กล้าตัด ไม่กล้าตัดคือแบบว่าเราเสียดายอ่ะอยากให้ชิมเค้กอร่อยอร่อยด้านในด้วยเราเลยแบบว่างั้นมีกล่องไว้ให้ลูกค้าเก็บแยกต่างหากดีกว่านะเพราะว่าสิ่งที่เขาเก็บเขาก็คงอยากจะเก็บเป็นตัวปั้นตัวความหมายดีๆเนาะที่เขาได้รับในวันเกิดนะปูก็เลยทำกล่องนี้ขึ้นมานะคะเพื่อให้ลูกค้านะคะสามารถเก็บตัวปั้นเอาไว้ได้